ตอนที่ 25 เผชิญหน้า ติดต่อฟิล์มไม่ได้เหมือนกันน่ะ เบลพยายามโทรหาอีกฝ่ายหลายครั้ง แต่รู้สึกว่าปิดเครื่องเอาไว้ จะไปไหนก็บอกกันตรงๆก็ได้ ไม่เห็นต้องหายหน้ากันไปแบบนี้เลย นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันแน่ เขารู้สึกร้อนรนและอยู่ไม่นิ่ง ฟิล์มหายไปไหน ทำไมเขาถึงติดต่อไม่ได้ ระหว่างนั้นเอง ไลน์ปริศนาก็เข้ามายังมือถือของเขา เขาเปิดดูเพราะมันไม่แสดงชื่อว่าเป็นใคร ภาพที่เห็นทำให้เขาต้องรู้สึกผิดหวัง เนื้อตัวชาไปหมด และใจเต้นสั่นระรัวราวกับกลองชุดใหญ่ นี่ไม่ใช่ความจริงใช่ไหม ไม่กี่นาทีต่อมาเขารู้ว่านั่นคือที่ไหน เธอเป็นอะไรน่ะ มีนา เธอเคยโดนทำร้ายไหม หมายความว่าไงไม่ทราบ ผมขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกัน หน้าตาของเขาเรียบเฉย เย็นชา และตึงเกินกว่าที่จะตึงได้ ความรู้สึกในร่างกายไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างได้ณเวลานี้ ณร้านบียัว ร้านคาเฟ่ที่คนหนุ่มสาวใช้เป็นที่ออกเดทกันบ่อยครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ไกลจากตัวเมืองออกไป เนื่องด้วยความสวยความงามของการจัดร้านนี้ หลายๆคนจึงชอบมาที่นี่ ฟิล์มก็เหมือนกัน เชิญนั่งครับคุณฟิล์ม ค่ะ ชอบมาร้านนี้ไหม ชอบนะ แต่ร้านนี้เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ดีใจนะที่คุณชอบ ผมก็ชอบเหมือนกันครับ สั่งอาหารเลยดีไหม ค่ะ ต่อให้เธออยากมาออกเดทกับชายตรงหน้ามากขนาดไหน แต่เรื่องในคืนนั้นเธอยังรู้สึกผิดไม่หาย เธอทำอะไรลงไป เรื่องนี้เธอเป็นคนบอกเฟิร์นแค่คนเดียว แผนการในคืนนั้นเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่กลับมาถึงคอนโดของเบล ย้อนกลับไปหน้างานปาร์ตี้ หญิงสาวยืนกอดอกอยู่หน้าร้าน เธอมาถึงก่อนเพื่อน ทุกคนรู้ตัวเองอยู่ว่าต้องออกจากงานปาร์ตี้เพื่อไปทำตามสิ่งที่ตัวเองคิด เรื่องง่ายๆของการไปกับผู้ชาย ใครๆก็รู้ ทำไมแกถึงมาช้าจังอะ ฉันคิดว่าแกน่าจะนานกว่าฉันเสียอีก เฟิร์นมองหน้าเพื่อน ทำไมทำสีหน้าแบบนั้นล่ะ คิดอะไรอยู่เหรอ ฉันไม่รู้จะบอกแกยังไงดีอะ และไม่รู้จะบอกดีไหมด้วย ขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยฉันรู้แล้วล่ะ เธอถอนหายใจ เฮ้ย รู้สึกผิดใช่ไหม ฟิล์มพยักหน้า เธอคิดเรื่องที่ผ่านมาไม่เกินครึ่งชั่วโมงก่อน ภาพมันยังติดตราอยู่ไม่หาย ใช่ เธอรู้สึกว่าชอบเขา แต่เจ้าวานน้อยล่ะ เธอยังไม่สามารถสลัดได้เช่นกัน ฟิล์ม นี่มันสมัยไหนแล้ว อีกฝ่ายไม่ตอบ มันอาจจะเป็นการทำผิดจริงๆนั่นแหละ แต่รู้อะไรไหม แกยังไม่ได้แต่งงานสักหน่อย จะไปรู้สึกผิดให้มันมากมายทำไมกัน ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้ว นี่แกคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหม โอ้ย แม่นางกาลเกต มองข้ามมันไปก็พอแล้ว เจ้าของดวงตากลมโตยังแสดงสีหน้ากังวลอยู่ไม่น้อย เนื้อตัวของเธอได้กลายเป็นของอีกคนไปแล้วครึ่งหนึ่ง หลังจากนี้เธอจะทำอย่างไรดี เว้นแต่แกจะเอาใจลงไปเล่นด้วย แกไม่ได้เอาใจลงไปเล่นหรอก ใช่ไหม เฟิร์นมองหน้าผ่านแสงไฟจากหน้าร้าน ถึงมันจะมองเห็นหน้าของอีกฝ่ายไม่ชัดก็ตาม เธอรู้ได้ทันทีว่าเพื่อนตกอยู่ในสภาวะไหน เอาแล้วไง ฉันเข้าใจแกนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าเบลมันทำอะไรให้ ที่ทำให้เธอเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ ฟิล์มเงียบไปสักพัก ส่วนเฟิร์นรอให้เพื่อนได้ตกตะกอนทางความคิด จะว่าแบบนั้นก็ได้นะ เบลเนี่ยสนใจแต่เรื่องอื่นมากกว่าฉันเสียอีก แกเข้าใจใช่ไหม เราเรียนคณะนี้น่ะ ไม่เคยมีเวลาตรงกันสักเท่าไหร่เลยอ่ะ ฉันละไม่เข้าใจเลยจริงๆ นี่ไง ฉันเลยมีแต่คนคุยอยู่ ไม่ยอมมีแฟนสักที แต่เรื่องอื่นมันก็ดีนะ มันไม่เคยมีเรื่องให้ฉันหนักใจเลยอ่ะ แต่ก็นั่นแหละ เราคบกันมาเป็นปีแล้ว พอเจอแบบนี้มากๆเข้า มันทำให้ฉันเหงาอ่ะ แม้ว่าจะอยู่ด้วยกันก็ตาม พวกเรายังตกใจกับการแต่งตัวของแกเลย พัฒนาขึ้นจากปีแรกๆเยอะมาก มาวันนี้เนี่ยก็เหมือนกัน ฉันเนี่ยยังตกใจเลย นั่นแหละ ฉันก็เลยเผลอใจไปกับอะไรแบบนี้ แล้วต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะทำให้แกเนี่ยได้หายกังวลใจ ไม่รู้สิ แกมีทางออกหรือเปล่าล่ะ เฟิร์นทำท่าครุ่นคิดอยู่นาน ก่อนไอเดียอันบรรเจิดจะผุดเข้ามาในหัว เฮ้ย ถ้าเป็นระยะยาวนะ ฉันจะแนะนำให้แกเนี่ยเลือกสักคน ตัดทิ้งสักคน แต่ถ้าแค่อยากให้หายกังวลใจคืนนี้ ก็ใส่เต็มไปเลย อะไรคือใส่เต็มของแกวะ เดี๋ยวฉันจะพาแกกลับไปที่คอนโดของไอ้เบลนะ ตอนนั้นเนี่ยแกต้องทำว่าตัวเองเมา แค่แกล้งเมาอะ จริงๆฟิล์มก็ไม่แกล้งหรอก เมาจริงไรจริงที่ยืนอยู่ได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นเหรอ หลังจากนั้นก็จัดการรวบหัวรวบหางไอ้เบลซะ มีอะไรกับแฟนมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แกฟังฉันดีๆนะ แกต้องทำให้มันไม่ปกติสิ ใส่ให้สุดเลย ใส่ให้เต็มเลย จนทำให้มันเนี่ย ไม่สงสัยอะไรในตัวแกไปเลย อีกอย่างนะ แกจะได้ลืมเรื่องคืนนี้ไปเสียด้วย เอางั้นเหรอ แบบนี้แหละ เชื่อฉันดิ กลับมายังร้านบียัว อย่างที่เห็นแผนนี้ดี แต่เธอยังกลบความรู้สึกผิดได้ไม่หมด แถมยังมาออกเดทกับหนุ่มหน้าหวานคนนี้อีก คนตรงหน้าจัดแจงสั่งอาหาร เธอยิ้มให้เขาอีกครั้ง มันช่างเป็นรอยยิ้มที่ละมุนซะไม่มี ตอนนั้นเองที่เธอรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่เลว ฉันคือฟิล์มนะ เรื่องแค่นี้ฉันควบคุมได้ ฉันยังไม่ได้แต่งงานสักหน่อย จะทำอะไรมันก็ได้ทั้งนั้น ครั้งหน้าเราไปไหนกันดีล่ะ ถ้ายังมีครั้งหน้าแสดงว่าหมอนี่มันก็มีใจให้ไม่มากก็น้อยอยู่แล้วแหละ ไว้เลือกด้วยกันก็ได้นะ ครับ เขานำโทรศัพท์ตัวเองออกมาจากกระเป๋าเพื่อเปิดสถานที่ที่เขาอยากให้ดู น่าไปดีนะคะ ตอนนั้นเองที่มีชายหนุ่มอีกคนเดินเข้ามา เขาจับเก้าอี้ของโต๊ะข้างๆที่ไม่มีคนอยู่ และมานั่งลงข้างหญิงสาว ผมว่าน่าไปดีเหมือนกันนะครับ เขาตอบและมองไปยังโทรศัพท์ที่ยื่นให้ฟิล์มดู เอ๊ะ คุณเป็นใครครับ เอ้า คิดว่ารู้อยู่แล้ว ถ้ายังไม่รู้ล่ะก็จะบอกให้ก็ได้ ผมเนี่ยนะ เป็นแฟนของฟิล์มครับ ถ้านับกันตามเวลาจริงๆแล้วล่ะก็ ตอนนี้เนี่ย คุณเป็นกิ๊กของเธอ เพราะคุณมาทีหลัง ดังนั้นครับ มองผมนะ และเคารพสิทธิ์พี่อย่างผมด้วยนะครับ ฟิล์มนั่งไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่น้อย ตอนนี้ร่างกายของเธอเนี่ยชาไปหมด พูดไม่ออกราวกับมีก้อนหินก้อนกรวดติดอยู่ในคอ เธอมองไปยังชายหนุ่มสองคนที่กำลังคุยกัน ภาพตรงหน้ากำลังเลือน และชัดสลับกันไป มาได้ยังไงเนี่ย เขาหันกลับมาหาเธอ ก็ขับรถมานะสิ ถามแปลกๆ ไม่เห็นบอกเลยว่าจะมาร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักแบบนี้ ฟิล์ม ทำไมคุณ กิ๊กของฟิล์มเนี่ยหยุดไปก่อนนะ หยุดพูดด้วย ไม่เห็นหรือไงศิษย์พี่เนี่ยกำลังคุยอยู่ ให้เกียรติกันหน่อยเว้ย ฟิล์มได้แต่คิดในใจโอ้ยไอ้หน้าปลาช่อน ตามมาที่นี่ได้ ไม่พอนะยังมากวนตีนใส่คนอื่นอีก ทำไมตอนอยู่ด้วยกันทำตัวเป็นคนเรียบร้อยได้นะ บ้าหรือไง พออยู่ตรงนี้เหมือนหมาล่าเนื้อไม่มีผิด ถึงแม้จะออกกวนๆแต่เธอรู้อยู่ว่าข้างในของเขามัน เดือดดาลพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ยังไงคืนนี้เจอกันที่คอนโดนะ เรามีเรื่อง ของคุณเนี่ย ไม่ใช่สิ เรามีเรื่องต้องคุยกันสักหน่อยแล้ว พูดจบเขาลุกออกจากเก้าอี้ และเดินออกจากร้านไป ปล่อยให้ผู้ชายที่เธอพามาออกเดทเนี่ยงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ไม่น้อย ส่วนเธอยังนิ่งเฉยและไม่ยอมพูดอะไรออกมา ฟิล์ม ทำไมไม่บอกว่า ขอตัวก่อนนะคะ เธอลุกออกไปไม่ทันคิดอะไร จากนั้นพบว่าตัวเองมองหาเจ้าวานน้อยอยู่หน้าร้าน แต่ไม่เห็นวี่แววของอีกฝ่ายที่เข้ามาเพื่อทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้ มันหายไปไหนเร็วจริงๆ เธอจำต้องเรียกรถโดยสารกลับหอตัวเองก่อน เปิดเครื่องและโทรหาเขา แต่อีกฝ่ายปิดเครื่องหนีซะเอง ไอ้ปลาช่อนชนเขื่อนเอ้ย ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เห็นต้องพูดจาไม่ดีเลยนี่นา แค่คุยกันก่อนก็ได้ ตอนที่ 26 ทำกันได้ลง เขาตัดสินใจไม่กลับไปที่คอนโด เรื่องที่เขาไปกวนใส่ชายอีกคน เอาไว้เนี่ย แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดี แต่เธอเป็นฝ่ายที่ทำแบบนี้กับเขาก่อน เขาไม่ยอมให้เธอได้ทำตามอำเภอใจหรอก ขับรถออกจากร้านและมุ่งไปตามถนนโดยที่ไม่มีที่ไป ในใจกำลังเต้นตุบๆ มันเหมือนตัวอ่อนของความรู้สึกที่อยากจะหาทางออกมา เธอกลับไปหาเขาที่คอนโด เคาะหน้าห้องอยู่นาน แต่เหมือนเจ้าตัวจะยังไม่กลับมา หายไปไหนกันนะ เธอตัดสินใจโทรหาเพื่อนของเขาแทน ฮัลโหล ว่าไงฟิล์ม เบลอยู่กับเธอหรือเปล่าน่ะ เดี๋ยวนะ แฟนตัวเองแต่มาถามพวกเราเนี่ยนะ บอกมาเหอะน่า มันไม่ได้อยู่กับพวกเราหรอก มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอก มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะ ถ้าเกิดเบลติดต่อกลับมาเนี่ยบอกเราด้วยนะ เธอวางสายและออกจากคอนโดไป ตัดภาพมายังหอของมีน เห็นไหม กูบอกว่าสักพักฟิล์มต้องโทรหามึง เออ มึงพูดถูก ว่าแต่พวกมึงสองคนเนี่ยมีเรื่องอะไรกันวะ เออ กูอยากรู้ด้วยวะ ไม่เห็นมึงต้องถ่อมาหากูถึงที่นี่เลยนี่นา พวกมึงอยากรู้จริงๆเหรอ เขาพูดและหันไปหาทีละคน ก็เออสิวะ กูอยากรู้ เออ มีนพยักหน้า อยากรู้ว่าคนที่ติดเมียอย่างมึงเนี่ย จะมีเรื่องอะไรให้เข้าใจผิดกันได้ เอาเหอะ ให้กูได้เคลียร์กันก่อนดิวะ แล้วกูค่อยบอก มึงอย่าทำแบบนั้นเลย ทำไมวะ เผื่อพวกกูสองคนเนี่ยช่วยมึงได้ไง เออ ขอให้มีส่วนในเรื่องนี้บ้าง เกือบจะจบอยู่แล้ว พวกกูสองคนเนี่ยได้ออกกี่ฉากเอง เออ ก็ได้ เขาเล่าให้ทั้งสองคนฟังทุกอย่างที่คิดว่าบอกได้ มึงว่ากูควรทำยังไงดี กูว่านะเว้ย อย่างที่มึงคิดนั่นแหละ กลับไปคุยกับฟิล์มให้รู้เรื่องก่อน ได้ความว่าไงเนี่ย ค่อยว่ากันอีกที ตามนั้น ล่วงเลยมาถึงตอนค่ำ เขากลับไปยังคอนโด เขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อให้อีกฝ่ายได้โทรตาม ปรากฏว่าเขาได้รับข้อความจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นของฟิล์ม และจำนวนการโทรเกือบๆ50สาย เขาเข้ามาในห้อง ไม่นานสายเรียกเข้าดังขึ้น ปรากฏชื่อของฟิล์ม ว่าไง เบล เธออยู่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ห้อง รอตรงนั้นนะ ห้ามไปไหนเด็ดขาด ผ่านไปเกือบๆครึ่งชั่วโมง เธอมาถึงคอนโดของเขา เคาะประตูเหมือนเดิม แต่ข้างในไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า เธอจึงเปิดเข้าไป เพราะไม่ว่ายังไง นี่มันก็ยังเป็นห้องที่เธออยู่ด้วยเช่นกัน ดีที่เขาไม่ได้ล็อก เธอเข้าไปแต่ไม่เห็นเขา ห้องนั่งเล่นยังเปิดไฟเอาไว้ปกติ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่ เจ้าวานน้อย เธอเรียกเขา เจ้าวานน้อย เจ้าวานน้อย ไม่ต้องเสียงดังขนาดนั้นก็ได้ คนกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวนะ นี่จะแต่งตัวออกไปไหน จะออกไปไหนเนี่ย มันจำเป็นต้องบอกเธอด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้ย้อนนะ ย้อนอะไร เข้าเรื่องกันดีกว่า แน่ใจนะว่าจะพูดเรื่องนั้นอีก แน่ใจสิ งั้นขอถามเลยก็แล้วกัน ไอ้หมอนั่นมันเป็นใครครับ เป็นคนไข้ที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลน่ะ แค่นั้นเองเหรอ ใช่ เธอรู้ว่าคำตอบนี้มันจริงแค่เสี้ยวเดียว แต่ทำยังไงได้ถ้าบอกหมดมีหวัง แย่แน่ เอาให้แน่นะ เพราะถ้าเกิดให้รู้ทีหลังเนี่ย ทุกอย่างจบ รู้ทีหลังแล้วยังไงล่ะ เธอไม่อยากอธิบาย ความคิดส่วนหนึ่งบอกกับเธอว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นสิทธิ์ของเธอแค่นั้นเอง ถ้าจะพูดแบบนี้นะ ไม่ต้องพูดกันดีกว่า ไม่เอา จะพูด ได้ ฟิล์มรู้ไหม ที่ทำแบบนี้เนี่ย เธอได้ทำให้เรากลายเป็นคนอื่น ทั้งๆที่เราก็นอนอยู่ด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันตั้งหลายอย่าง เธอเอามันทิ้งไปโดยที่ไม่นึกถึงกันบ้างเลย เราไม่รู้หรอกนะว่าจะเป็นเหมือนเดิมได้อีกไหม ถามหน่อยเถอะ เธอกับมันเนี่ย แค่ไปกินข้าวด้วยกันจริงเหรอ ก็อย่างที่บอกน่ะ เขาเป็นคนไข้ที่โรงพยาบาล เขาแค่ชวนออกไปกินข้าวข้างนอกเท่านั้นเอง วันนี้แค่ไปกินข้าวสินะ ไม่รู้ว่าวันหลังเนี่ย จะไปทำอะไรกันอีก น่าคิด หญิงสาวก้มหน้าลงเล็กน้อย การใส่แว่นมาหาอีกฝ่ายไม่ได้ทำให้เขาลดอารมณ์ที่อยู่ข้างในได้เลย ว่าจะไม่ถามนะ แต่ก็ต้องถามอีก เธอกับมันเนี่ย คงจะทำอย่างอื่นด้วยกันแล้วใช่ไหม เธอนี่ชักจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ เราบอกแค่ว่าไปกินข้าว จะอะไรนักหนา เฮ้ย เธอถอนหายใจ เราขอพูดในมุมของเราบ้าง ช่วงหลังๆมาเนี่ย เธอคิดว่าตัวเองเนี่ยใส่ใจคนที่รักอยู่ไหม คิดว่าเราไม่ใส่ใจเหรอ ปีแรก เราสองคนยังไปกินข้าวด้วยกันได้ ไปเที่ยวด้วยกันได้ เธอหาเวลาให้เราได้ตลอด แต่นี่ดูตอนนี้สิ เธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ทำอย่างกับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่กับแฟนอย่างนั้นแหละ คิดหน่อยสิ เราชวนไปไหนก็ไม่ไป ถึงแม้ว่าตอนเข้าเวรดึกเธอจะมารับเราก็เถอะ แต่แค่นั้นเนี่ย มันไม่พอหรอก ฟิล์ม จริงๆเราสามารถปรับเรื่องนี้กันได้นะ แต่เรื่องนี้ทำให้เธอต้องไปเอากับไอ้หมอนั่นเหรอ เออ เรากับไอ้หมอนั่นเนี่ยได้กันแล้ว เอาตามที่เธอคิดเลย จะว่ายังไงก็ตาม และจะไปไหนก็ไปไป เธอหันหลังให้เขาก่อนจะพูดอะไรออกมาอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับ2 ปีที่ผ่านมา เราคงไปต่อกันไม่ได้แล้วนะ เขาไม่พูดอะไร เขายืนนิ่งๆอยู่ในห้อง โดยที่เห็นร่างของหญิงสาวเปิดประตูออกไป สิ่งแรกที่คิดออกคือจะต้องเข้าไปรั้งเอาไว้ แต่สิ่งที่ส่งมาในโทรศัพท์ทำให้เขาต้องหยุดการกระทำนั้น ไม่รู้ว่าใครที่ส่งภาพพวกนั้นมา แต่มันชัดเจนกว่าภาพที่เขาเจอแฟนตัวเองกับชายอื่นเสียอีก ดวงจันทร์ข้างบนไม่มีทางรู้หรอกว่าเขารู้สึกแย่ขนาดไหน นี่เรากลับมายังอดีตเพื่อเจอกับเรื่องเหล่านี้เหรอ แต่ช่างมันเถอะ ถ้าเจอเรื่องแย่ขนาดนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปลดปล่อยให้ไปกับอย่างอื่นดีกว่า แค่คนไม่ดีเพียงคนเดียวไม่สามารถรั้งเราให้อยู่ต่อไปได้หรอก เขาออกจากห้องและมุ่งหน้าไปยังที่ที่เขาอยากไป แต่ก่อนไปต้องทำให้ตัวเองดื่มด่ำกับรสชาติของแอลกอฮอล์เสียก่อน รถซีวิกขับออกนอกเมือง ทุกสถานที่ที่เขาผ่านมันมีแต่ความเงียบ ความเหงาเคล้าไปด้วยอาการเจ็บปวดของเขาเอง เขาไม่อาจทำให้หัวใจตัวเองต้องตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ได้ เขาผ่านถนนสายเอเชีย เลี้ยวเข้าถนนอนันตา ซึ่งเป็นทางเชื่อมไปยังอำเภอใกล้เคียง เขาไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าจะได้ใช้บริการร้านของพ่อตัวเอง เขาขับผ่านหมู่แมกไม้ด้วยความเร็วเกินกำหนด แต่เหมือนจะยังไม่สะใจเท่าไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดถึงหน้าของเธอ มันยิ่งทำให้ต้องเจ็บหน้าอกทุกครั้งไป เขาร้องกึ่งตะโกนออกมาระหว่างที่เหยียบคันเร่ง หนังสือเล่มนี้อยากให้เรากลับมาเจอเรื่องแบบนี้เหรอวะ ไอ้หนังสือบ้าเอ้ย รถหยุดกึก ตรงนั้นเป็นแยกทางเข้าไปยังร้านกึ่งโฮมสเตย์ ชีวามีสุข ปากทางเข้าบอกแบบนั้น รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องขวัญแก้ว Story ด้วยนะครับ